ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมแน็กนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเขียนสคริปต์ให้ Npc เดินตาม Part แบบ แมพ Tower defense นะครับ อ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราไปหาตัว Npc สักตัวหนึ่งนะครับ มานะครับ ผมก็จะหาตัว Npc จาก Toolbox นะครับ
That I can't lose. Each painful but delightful to live through.
ส่วนผมก็จะเอาเป็นตัว noob มานะครับ พอได้ตัว Npc มาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปเช็คดูในตัว Npc นะครับ ว่ามี humanoid อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันไม่มี humanoid อยู่ในตัว Npc นะครับ Npc มันก็ไม่สามารถเดินได้นั่นเองนะครับ ก็เพราะว่า humanoid มันคือตัวควบคุมการเดินการวิ่งพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามี humanoid นะครับ ก็ให้เรามาเพิ่ม part มาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ part ให้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับ anchor ให้เป็น true นะครับ แล้วก็ can online เท่ากับ false นะครับ พอตั้งค่า part เสร็จนะครับ ก็ให้เรามาเพิ่มโฟลเดอร์ลงใน workspace นะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ให้เป็น waypoint นะครับ พอได้โฟลเดอร์ waypoint แล้วนะครับ ก็ให้เรามาย้าย part หนึ่งนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ waypoint นะครับ แล้วก็ Ctrl D copy part หนึ่งมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ part ที่ copy มาครับ ให้เป็นสองนะครับ ก็ให้ Ctrl D part สองต่อเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ part ที่ copy มาให้เป็นสามนะครับ แล้วก็ Ctrl D เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นสี่ และ part ทั้งสี่อันนี้ก็คือตัวกำหนดเส้นทางให้มอนเดินตามนะครับ พอได้ part ที่กำหนดเส้นทางให้ Npc เดินเลยนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ตัว Npc แล้วก็เพิ่มสคริปต์เข้าไปในตัว Npc นะครับ แล้วก็ลบสคริปต์อันเดิมทิ้งไปนะครับ แล้วก็ให้ local ตัวของ Npc นะครับ ก็คือ local noob เท่ากับ script parent นะครับ แล้วก็ local สร้างตัวแปรของ waypoint ต่อเลยนะครับ ก็คือให้ local waypoint เท่ากับ workspace find first child waypoint นะครับ
Time of year carries memories.
แล้วก็ให้มันเข้าถึงตัว humanoid ของ Npc นะครับ ก็คือให้ local humanoid เท่ากับ noob เว้น for child humanoid นะครับ แล้วก็มาเขียนให้ Npc เดินตาม path ต่อเลยนะครับ ก็คือให้ humanoid move to waypoint หนึ่งนะครับ แล้วก็ dot position ก็มากด เอฟ แปด ลองเล่นดูนะครับว่ามอนเดินตาม path ไหมนะครับ อ่าแค่นี้ Npc มันก็เดินไปที่ part หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาเขียนให้ Npc เดินไปที่ part หนึ่งแล้วก็ไล่ไปถึงสี่กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกครับก็ให้เรามาสร้าง waypoint อันใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือให้ local way เท่ากับ waypoint get children นะครับ ที่ผม waypoint get children ก็คือผมจะเข้าถึง part ทั้งหมดของโฟลเดอร์ waypoint นะครับ แล้วก็มาเขียนคำสั่งต่อเลยนะครับ โดยการ for i เท่ากับ หนึ่ง ถึงจำนวนของ way นะครับ แล้วก็ enter ก็ copy script อันเก่านะครับ เข้ามาใน for นะครับ
The seasons
แล้วก็เปลี่ยนจาก waypoint ให้กลายเป็น way นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก หนึ่ง ให้กลายเป็น i นะครับ
Returns to the sea into the blue.
แล้วก็เขียน humanoid dot move to finish เว้นนะครับ
That I can't lose.
แล้วก็มากด เอฟ แปด ลองเล่นดูนะครับ ว่าได้ไหมนะครับ
To live through. You came into my life.
อ่าแค่นี้ Npc มันก็เดินจากหนึ่งไปถึงสี่แล้วนะครับ
Not for long, just a time.
แต่มันไม่เหมือนแมป Tower Defense ใช่ไหมครับ ก็คือ Npc มันเดินไปถึง part อันสุดท้าย แต่มันไม่หายไปแบบแมป Tower Defense นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็ให้เขียนว่า humanoid destroy นะครับ แล้วมาลองกดเล่นใหม่ดูนะครับ อ๋อทำไม Npc มันไม่หายไปครับ เออ ผมเขียนอะไรผิดเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปดูตรงสคริปต์ก่อนนะครับ ว่าผมเขียนอะไรผิด
Like the sun gives into the moon, into
ผมเจอปัญหาแล้วครับ ก็คือ ผมไม่ได้ไปลบตัวของ Npc นะครับ แต่ผมไปลบ humanoid แทนนะครับ <laughs> ก็ให้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ให้เขียนคำว่า noob destroy แทนนะครับ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วครับ มาลองกดเล่นใหม่ดูนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ
Came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like
อ่ามอนมันก็หายไปแล้วนะครับ แค่นี้สคริปต์ที่สั่งให้มอนเดินตาม path แบบแมป Tower Defense ก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดๆไปก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ผมก็จะเอาไว้ปรับปรุงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ